สวัสดีครับนักเรียน เจอกันอีกแล้วในรายวิชางานฝึกฝีมือ หน่วยที่ 5 สัปดาห์ที่ 15 งานตัดเกลียวด้วยมือ จุดมุ่งหมายของหน่วยการเรียน 1. บอกคุณลักษณะงานตัดเกลียวด้วยมือได้ 2. บอกลักษณะเกลียวเมตริกได้นะครับ ในสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้จาก2หัวข้อครับ ก่อนจะรู้เรื่องเกลียวเรามาดูว่าเกลียวทำหน้าที่อะไร เกลียวจะมีใช้อยู่ในเรื่องของสกรูนะเรามาดูประเภทของสกรูว่ามีอะไรบ้าง สกรูที่นิยมเห็นใช้กันทั่วไปเรียกว่าสกรูหัวหกเหลี่ยมนะโดยการใช้ประแจในการขันเรียกว่าสกรูหัวหกเหลี่ยม 2. สตัด สตัดคือเหล็กแท่งทรงกลมที่มีเกลียวทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เราเรียกว่าสตัด 3. สกรูเกลียวปล่อยในการจับยึดแผ่นโลหะ 4. สกรูหัวหลุม สกรูหัวหลุมเนี่ยลักษณะจะเป็นงานกลม ในหลุมเนี่ยจะเป็นเหล็กหกเหลี่ยมโดยการใช้ประแจ L ในการขันลงไปนะครับ เรียกว่าสกรูหัวหลุม 5. สกรูล็อกฝังรูนะสกรูชนิดนี้เมื่อยึดไปแล้วนะจะให้ผิวเรียบกับชิ้นงานนะครับ มีหัวโผล่ออกมานิดเดียว 6. สกรูมีแหวนล็อกในตัว อันนี้ก็ป้องกันการคลายของน็อตสกรูไม่ให้คลายออกมา ส่วนใหญ่จะใช้ร่วมกับสกรูหัวหกเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีแหวนล็อกกันคลายในตัวออกมาให้นะครับ ก็จะใช้สกรูจะมีประมาณ 6 ชนิด ก็จะมีเกลียวนะครับ มีเกลียวเป็นเกลียวเมตริก ส่วนประกอบของเกลียวเรามาดูมีอยู่ด้วยกัน 2 หัวเรื่องนะครับ 1. การตัดเกลียวด้วยมือ 2. ส่วนประกอบของเกลียว การตัดเกลียวด้วยมือเรามาดูจากรูปนะครับ จะมีวงแหวนของเกลียวนอกด้ามจับแล้วก็สกรู เหล็กชิ้นงานจะเป็นเหล็กแท่งกลมทรงกระบอกยาวขึ้นไปมีความโตเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับระยะของเกลียวในการตัดนะครับ ส่วนประกอบของเกลียว เส้นเกลียวจะเป็นเส้นสามเหลี่ยมสูงออกไป เป็นสันสูงขึ้นมานะครับ เกลียวจะมีสองชนิดคือเกลียวซ้ายและเกลียวขวา เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกลียวซ้ายเกลียวขวาลักษณะจะเป็น นะครับเกลียวซ้ายจะมีมุมเอียงไปทางด้านซ้ายเกลียวขวาก็จะมีมุมเอียงไปทางด้านขวา นะมีประโยชน์อย่างไร นะที่เห็นใช้อยู่เกลียวซ้ายและเกลียวขวาก็จะเห็นในรูปของแบบของพัดลม พัดลมในการยึดพัดลม ตัวยึดพัดลมเนี่ยมันจะใช้ กับเกลียวซ้ายนะครับเพื่อเวลาพัดลมหมุนไปเนี่ยหมุนตามเข็มนาฬิกา มันจะไม่คลายสกรูน็อตออกนะครับมันจะยิ่งหมุนก็จะยิ่งแน่นแต่ถ้าเราใช้เกลียวขวาในการยึดใบพัดลมเนี่ย เวลาพัดลมเกิดการหมุนเนี่ย มันก็จะทำให้ สกรูที่ยึดตรงกึ่งกลางใบพัดลมเนี่ยคลายออกได้นะครับเพราะฉะนั้นในการยึดใบพัดลมเราจะใช้เกลียวซ้าย แต่ส่วนด้านในก็จะใช้เกลียวขวาโดยทั่วๆไปนะครับ พิกัดของเกลียวระหว่างยอดเกลียวหนึ่งถึงอีกยอดเกลียวหนึ่งเราเรียกว่าระยะพิษ นะครับส่วนความสูงของสเกลียวของเกลียวเนี่ยในระบบเมตริกก็จะ มีมุมประมาณ60องศา เส้นผ่าศูนย์กลางของ นะครับ การตรวจวัดขนาดของเกลียวเราใช้เครื่องมือตรวจอยู่หลักๆก็จะมีอยู่3ชนิด นะครับ ชนิดแรกก็คือการใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์ในการวัด ก็วัดความโตของ เกลียวว่ามีความโตเท่าไหร่นะครับโดยการวัดที่เพลาเอาเวอร์เนียร์วัดดูว่ามีความโตเท่าไหร่เราควรจะใช้ เกลียวเบอร์อะไร 2 ตัวตรวจวัดวงแหวนเกลียวมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นใช้กันนะครับ ถ้าตัวตรวจวันนี้เราใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์วัดก็ได้นะครับคล้ายๆกัน 3 การตรวจวัดระยะพิษ ตรวจวัดระยะพิษเนี่ยเราจะใช้เขาเรียกว่าหวีวัดเกลียวเราก็จะรู้ว่าระยะพิษของเกลียวเนี่ยมีความ แตกต่างกันอย่างไรของระยะพิษของเกลียวเนี่ยนะครับ จะใช้สำหรับเกลียวนอกนะครับส่วนเกลียวในเราไม่สามารถตรวจได้นะครับตอนนี้เราใช้สำหรับเกลียวนอกอย่างเดียว การตรวจขนาดของเกลียวนอก ก็จะมีสกรูต่างๆแล้วก็น็อตนะครับ สกรูก็มีเกลียวน็อตก็มีเกลียว ตัวน็อตเนี่ยจะมีเป็นรูและมีเกลียวอยู่ด้านในนะครับเรียกว่าน็อต ก็จะเป็นน็อตหัวหกเหลี่ยมนะครับก็มีรูแล้วก็มีเกลียวอยู่ด้านในน็อตหัวหมวกก็จะมีหัวโค้งกลมนะครับในการล็อกปลายตะเบียวน็อตหัวผ่าล่อง น็อต วงกลมนะครับส่วนใหญ่น็อตวงกลมเนี่ยจะเห็นอยู่ที่คอรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานนะครับในการล็อก แหวนสปริงปิ้นล็อกแหวนล็อก แหวนพับล็อกตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันการคลายของน็อตนะครับ